ทำไมคุณพูดกับผมแบบนี้ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ คนอย่างผมนี่มันไม่ดีตรงไหนอะโซยอง ฮะผมมีอะไรที่พวกนั้นไม่มีอะ
เพราะแบบนี้ฉันถึงไม่ชอบนิสัยของคุณไงล่ะคุณไม่เห็นแก่ตัวเข้าใจไหม
โซยอง ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะ ผมสัญญาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเลย
สายไปแล้วล่ะ
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 서영이 생일 축하합니다.
เอาละนะ
อ้าวว้าว
เอาละเอาละเอาละนี่ของขวัญจ้า
ขอบใจนะ
นี่
ขอให้มีความสุขนะ
พวกเราก็มีของขวัญเหมือนกัน
ขอบใจนะ
นี่แล้ว เจมูนไม่มากับพวกนายด้วยเหรอ
อ๋อคือแข่งเบสบอลเสร็จแล้วเขาถึงจะตามมา อีกเดี๋ยวคงมาละ
อ๋อเหรอ
โอ้โห สวยจังเลย
คุณชอบไหม
สวยมากๆเลยล่ะ แต่ว่าคงจะแพงน่าดูเลยสิใช่ไหม
ถ้างั้นโซยองเล่นไวโอลินให้พวกเราฟังหน่อยได้มาฮะ
ฉันเบื่อไวโอลินจะแย่อยู่แล้วนะ ฉันเล่นไวโอลินทุกวันตั้งแต่อายุได้8 ขวบ ฉันอยากทำอะไรตามใจตัวเองบ้าง
เข้าใจแล้ว ผมขอโทษนะ
เฮ้ยโซยองพูดแบบนี้เดี๋ยวจุนกิก็โกรธหรอกนี่เฮ้ยมุงซุกเธอไม่เล่นไวโอลินบ้างอะเล่นให้โซยองกับจุนกิฟังหน่อยสิเอาเพราะๆนะ
ที่แบบนี้ฉันคงเล่นไม่ได้หรอกไม่ได้ feel
จริงเหรอแบบนี้งานก็กล่อยแย่สิเอางี้ ไม่มีใครเล่นฉันเล่นเองก็ได้นะเอาเลย
เอาเองเหรอ
โซยองเธอไม่ว่ากันนะ
เป็นสับปะรดหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเล่นเลยนะ ทุกคนฟังดีๆนะ
โอ้ ยบาดหู
มีพรสวรรค์มาก
บาดหัวใจจะเป็นลมนี่พอเหอะ
อ๋อฉันกำลังสงสัยอยู่เลยว่าที่นี่กลายเป็นโรงเรียนอนุบาลไปแล้วหรือไงฮะ แล้วนี่พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ยฮะบอกมาสิฮะว่าไง มองโหนี่นาย อย่ายุ่งนะพวกเธอควรจะเป็นพี่เลี้ยงให้เด็กปัญญาอ่อนพวกนี้ใช่ไหมฮะ เธอก็เหมือนกัน หน้าตาเขาผู้ดีผู้ดีนะเนี่ยนะฮะ ชอบพวกกุ้ยกันเหรอฮะ ถ้าเธอชอบแบบนี้ก็ไม่บอกกันเล่าวันหลังเนี่ยฮะ เธอไปกับฉันดูบ้างไหมล่ะ
นี่ทำบ้าอะไรของนาย
ทำไม จะล้อเล่นบ้างไม่ได้หรือยังไงฮะ ว่าไงคนสวย อุ้ย
ว
ตายแล้วทำไมไม่ได้แบบ
ไม่
หยุดทำร้ายผู้หญิง
อะไร
ต้องเลิก ใช่ไหม
เก่งเหรอ
ขอร้องครับขอร้องครับอย่ามีเรื่องครับอย่ามีเรื่องครับ
อย่าทำเขา
ไหม นี่ นี่พลิกกันไป
อย่า
นี่
อย่าทำเขา
ให้ ให้ ให้
ไหม นี่
เฮ้ย
ให้
นี่ นี่
แก
โอ้ย โอ้ย นี่
อย่า
สอง
เสียว
พลิกต่อ เก่งนักใช่ไหม นี่ ฮะ เฮ้ยเอานี่นี่
นี่นะเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
ไหนไหนนี่นะ หรือจะทนกับไวโอลินได้ไหมนี่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
มันนี่นะจันไปสิ ไหนนี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเขาเงียบไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ลูกพี่
ไหน
ลูกพี่
เขาเงียบไปแล้ว
ลูกพี่ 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 ลูกพี่ตื่นนี่
เอาละตั้งสติให้ดีๆแล้วเล่าให้ฉันฟังไปสิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เล่าให้ละเอียดนะ
เจมูน บัมซูแล้วก็จูนกิ พวกนั้น3 คนฮะ เขาทำตัวเป็นนักเรียนที่ดี แต่ความจริงแล้วพวกเขาอะ เป็นนักเลงดีๆนี่เองครับ โดยเฉพาะเจมูนเขาขู่จะฆ่าผมตั้งหลายครั้งแล้ว
ทำไมล่ะ
เพราะแม่จุนกิเช่าตึกพ่อของผมอยู่ ถึงเวลาพ่อผมจะยกเลิกสัญญาของแม่เขา เจมูนก็เลยมาขู่ผมให้พ่อยกเลิกสัญญา
แล้วเรื่องที่ทะเลาะกันวันนี้ล่ะ
คือ ทีแรกพวกเขาก็ส่งเสียงดังฮะ ผมก็เลยไปขอร้องให้ลดเสียงลงหน่อย อยู่ๆเจมูนก็ ถลันเข้ามาเล่นงานผมฮะวางหัวก็เข้าไปห้ามแล้วเรื่องก็เกิดขึ้น
แล้วไงต่อ
แต่แล้วเจมูนก็เข้ามาซ้ำเขาอีก จนเขาตายเลยฮะ
งั้น
เรากำลังจัดงานวันเกิดกันอยู่ และพวกนั้นก็เข้ามาหาเรื่องพวกเรา
นี่จะโกหกอีกเหรอจุนกิไม่ใช่เหรอที่เป็นคนหาเรื่องก่อนน่ะฮะ จุนกิเอาไวโอลินฟาดหัววังโฮพอเจมูนตามมาทีหลังก็ไม่เล่นงานพวกนั้นอีกฮะเขาไม้ตีวังโฮแถมลุมเล่นงานเขาจนกระอักตายนี่ไปโกหกอีกเหรอว่าพวกนั้นหาเรื่องก่อนน่ะก็พวกนั้นแหละเป็นตัวก่อเรื่อง
เปล่านะฮะ ที่วางโฮตายเพราะล้มหัวไปฟาดกับขอบโต๊ะต่างหากเจมูนไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาสักหน่อยครับ
ได้ข่าวว่าเก่งเคนโดเนี่ย อีกอย่างนะยังใช้ไม้ได้ไม่เลวอีกไม่ใช่เหรอ
คุณตำรวจครับทำไมมาโทษเจมูนคนเดียวล่ะครับเนี่ยเจมูนแค่ช่วยเพื่อนกันเท่านั้นเองอ่ะมันต่างหากที่เป็นฝ่ายหาเรื่องเขาก่อน
นายเดี๋ยวหุบปากก็ได้เลย
อ้าว
ได้ข่าวว่านักเลงโตใช่ไหมเรา
ผมไม่เคยหาเรื่องใครก่อน
มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ผมถึงไม่เคยหาเรื่องใครก่อน
น้อยเด็กนี่จ้องหน้าฉันเหรอ
ไปเพื่อนผมไปให้หมด พวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไร
แต่ฉันพูดดีไปหรอกฉันรู้ว่าคุณทำยังไงกับพวกนาย แล้วเหตุการณ์แล้วจากนั้นล่ะ
คือเขาเข้ามาก่อนฮะ ผม นั่งดื่มกับเพื่อนอยู่
แล้วไงอีกอะ แก้คอแห้งครับขอบคุณไม่ต้อง วางไว้นี่นะ
พวกนั้นมาลวนลามโซยอง ผมก็เลย ผมขอโทษครับแม่ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายหาเรื่องนะครับแม่ต้องเชื่อผมนะ
เออจ้าจ้า แม่นะ เชื่อใจจุนกินะ
ดื่มมาสิ กินข้าวหรือยัง
ยังฮะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าแกทำอะไรลงไป อีกไม่กี่วันก็จะสอบเอนทรานอยู่แล้ว ยังมีเรื่องมีราวกับเพื่อนอีกเหรอแย่มากเลยรู้ตัวปะ